อันนี้กับเวลาใกล้สีแจ้งแล้วครับผม <coughs> ใกล้สีแจ้งแล้วครับผมเห็น งัวกระดิ่งมันดังแห้งครับผม ก็เลยลุกมาเบิ่งครับโอ้ <coughs> เมื่อคืนนี่ยุ่งหลายครับผม แต่ยุ่งอาจสิเจาะงัวครับผม ยุ่งอาจสิเจาะงัวครับผม ดังไฟอูดยุ่งกับอูดแต่ช่วงแรงครับผม <coughs> อูดแต่ช่วงแรงอาจสิ ไฟกระดับครับผม ไฟกระดับไฟกระดับ นวลเอ้ยยุ่งเจาะหลายบ่นวล ยุ่งเจาะหลายยุ่งเจาะหลายบ่นวลแดงเอ้ย เดี๋ยวมื้อแรงก็จะได้เฮ็ด <coughs> หมองอูดยุ่งจัก สองกองไงครับผม เอาใบไม้ใบไหลครับมาเผาครับผม เผาอูดยุ่งจัก ช่วงย่ำๆแรงครับผมย่ำแรงครับช่วงดึกๆจะน้อยครับผม นี่ครับสงสารครับโอ้กระลิงดังกองแรงกองแรงเลยครับนี่ กระลิงดังกองแกงกองแกงเลยครับโอ้ดังเลยครับ ยุ่งกับที่เจาะดีครับ หางวี่แวดแวดแวดอยู่ครับผมนี่ หางวี่แวดแวดแวดอยู่นี่โอ้ย ครับ แดงไอ้แดง แดงเอ้ยเดี๋ยวก็แจ้งแล้วเดี๋ยวก็แจ้งแล้ว ทนเอาอีกหน่อยนึงทนเอาอีกหน่อยนึง เดี๋ยวก็แจ้งแล้วเดี๋ยวก็แจ้งแล้วเดี๋ยวยุ่งกับไปแล้ว ได้เดี๋ยว ออกคอกแล้วได้ออกคอกแล้วกินยาแล้ว ยุ่งหลายครับช่วงนี้หนาฝนครับผม หนาฝนกับยุ่งหลายครับ